สวัสดีค่ะ จั๊กจั่นคำสิรินะคะ อันยองอาเซโย ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลนานะเหรอคะ เพราะว่าเพื่อนจ๋านะคะ ก็คือหมอดูตอกแตกเขามาทำ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยตาข้างซ้ายมันเริ่มตกแล้ว แต่ปัญหาของเราก็คือเรา ไม่อยากที่จะเปลี่ยนหน้า อยากที่จะหน้าเดิม แต่ก็คือดูเด็กลง ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ เพราะรู้สึกว่าคุณหมอก็คือเก่งมาก และเพื่อนๆนักแสดงก็คือมาทำเยอะ แล้วก็ดูธรรมชาติค่ะ ดูแบบไม่มากเกินไป ดูเป็นคนเดิมแต่เด็กลง จริงๆอ่ะดูของคุณเอ๋เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งมาตัดสินใจเอาปีเนี้ยแหละ หลังจากที่ต๊อกแต๊กกลับไปแล้วก็ดูแผลเขาว่าเออมันโอเค เพราะว่าของต๊อกแต๊กเนี่ยเขาทำเยอะมากใช่ไหม เขามีทั้งขูดสารเหลว มีทั้งดึงหน้า มี Endotine มีร้อยไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกจันก็คือตั้งใจว่าเห็นเซตผิวดารานานะดังก็แบบอยากมาทำพวกริ้วรอยฝ้ากระอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าเออแก้เรื่องตาตกแล้วดูเป็นธรรมชาติได้ด้วย ก็เลยสนใจค่ะ คิดไม่นานค่ะ เอาจริงๆยังไม่ได้บอกใครเลยนะ บอกแค่คนรอบข้างคนใกล้ชิดบอกคุณแม่บอกสามี แต่ว่าข้างนอกเนี่ยยังไม่ได้บอกเพราะว่าเอาจริงๆก็คือเราไม่ได้จะเปลี่ยนเยอะ เราอยากให้ไปไหนมาไหนแล้วเขาทักว่าเฮ้ยทำไมดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบปลื้มใจก็เลยยังไม่ได้บอกใครค่ะ เอ่อมิถุนายนนี้ก็จะอายุสี่สิบสามแล้วค่ะ อายุเท่าคุณเอ๋เลย ก็คืออยากให้ดูเด็กลงได้สักห้าปีก็ดีใจแล้วค่ะ คุณเอ๋บอกว่าเรื่องต้นน่าจะเป็น Endotine เพราะว่าจันไม่อยากได้ตาเป็นแบบชั้นตาใหญ่ คือชอบตาเดิมแต่แค่แบบให้มันยกขึ้น แล้วก็เซตผิวดารานานะ ว่าต้องรอปรึกษาคุณหมออีกที รับงานเอาไว้ค่ะ แบบจะต้องรีบใช้หน้าก็เลยแบบพอได้คิวคุณหมอปุ๊บ ต้องรีบทำเลยเพราะเขาบอกว่าคุณหมอคนนี้คือคิวทองมาก ไม่ได้กังวลอะไรแล้ว เพราะสถานที่ก็สะอาดสะอ้านกว้างขวาง เป็นโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ ก็ใครสนใจก็แนะนำนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ไว้ใจได้แล้วก็ทำมาแบบหลายคนแล้วมีเคสให้เห็นเยอะแยะ อย่างจันยังเลือกมาเลย ถ้าใครคิดอยู่ก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ